ปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับโดยการนําของหน่วยหน่วยที่เป็นหน่วย้อมลบระ,ระดับสูงมานําปฏิบัติซึ่งซึ่งการปฏิบัติของหน่วยที่นําปฏิบัติมีความจุ่โจมมีความรวดเร็วใช้แรงกายแรงใจทั้งตัวหน่วยในพื้นที่เองทั้งตัวหน่วยที่มาวางแผนเพื่อเตรียมปฏิบัติเองนะครับจึงทําให้เราทําสําเร็จสามารถยึดครองภูมิเขือได้ร้อเอร์เซ ต้องยอมรับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปฏิบัติแล้วมีความยากมากเนื่องจากเราขึ้นจากที่ต่ํท่านี้จากที่ต่ําเข้าหาที่สูงนะครับสิ่งที่พวกผมทําสิ่งที่หน่วยที่นําเข้าปฏิบัติทำมันมันที่สุดของที่สุดของทหารนะครับที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของเรากลับคื้นมา ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่พื้นที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามที่เรายึดขึ้นมาตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ยากแล้วก็เป็นจุดคายเม็ครับใช้เป็นการยิงปะทะยิงกดครับแล้วก็หลังจากที่ยึดได้เราก็จะใช้พวกอา,อาวุธยิงสนับสนุนของเราหลาๆส่วน<ๆ>เพื่อที่จะกำการผลักดันเขาครับให้ออกไปจากพื้นที่ของเราครับเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทยใกล้ไกลต้องเป็นของเราชาติไทยเลือไทยไหลล้อมลงดินใครมินศักดิสคนไทยจากที่เราได้ยึดภูมเขือเป็นของแผ่นดินไทยเราคืนมา นะครับก็มีดําลีของแม่ทัพภาคที่สองนะครับว่าให้ได้สร้างสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับอยู่บนพื้นที่นี้โดยการสร้างเสาธงชาติในภูมะเขือนี้นะครับอันดับแรกก็คือในแนวความคิดของผมครั้งแรกก็คือเราเป็นคนไทยและก็เราเป็นทหารไทยนะครับซึ่งสิ่งที่สูงสุดของเราที่ยึดถืออยู่ทุกวันนี้ก็คือ อสถาบันชาติซึ่งเราได้มีโอกาสได้ชักธงชาติขึ้นตรงริมขอบเขตของประเทศไทยนะครับนี่คือความภาคภูมิใจและก็ภาคภูมิใจแทนคนไทยทั้งชาติเลยครับรราาผมจะเป็นคนที่พากพลังพลขึ้นมาแล้ะครับมันมันเป็นนี่ที่เขาระเบิดนันใช่ไหมตัวนี้คือเป็นสอง โอ้ oh, รู้สึกขอบคุณกําลังพลแล้วก็พี่ทหารทุกหน่วยง,งานเลยครับเพราะผมคิดว่าทหารทุกหน่วยง,งานนี้เขามีความสําคัญหมดทุกที่เลยครับทุกเหล่าเลยครับก็ขอบคุณและภาคภูมิใจที่ย่อมเสียสลาเพื่อประเทศชาติเราแผ่นดินไทยเราครับวิบญ,ญญาณผู้ที่เสียสละเพื่อแผ่นดินไทยนะครับนักรบกล้าทั้งหลายที่ที่ผ่านมาในาสมรภูมินี้นะครับถ้าท่านยังสามารถรับความรู้สึกนี้ได้ก็ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เป็นทหาร ที่ต่อจากท่านจะรักษาแผ่นดินไทยเหมือนกับท่านเคยรักษาและก็เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไทยในครั้งนี้ครับขอสดุดีน้องนองนักรบทหารทุกคนนะครับที่เสียสละแรงกายแรงใจเสียสละหยาดเหงื่อเสียสละเลือดเสียเสียสละชีวิตนะครับทั้งคนที่กําลังบาดเจ็บอยู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับและกําลังคนที่เสียสละชีพนะเพื่อผือนแผ่นดินแห่งนี้นะครับ กองพันฐานราทดิสเบ็จะสัญญาว่าจะปกปักรักษาถื่นแผ่นดินเป็นมรดกของประเทศชาติสืบไปเป็นร้อยปีทันตีครับ